เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
มัดเด้อ มัดเด้อ
พอต้มแล้วครับ พอต้มแล้ว สอนสองสามเทื่อ อู้ ปูนะ คักคักคัก เอามานะ นี่เติบครับตัวนี้ มันมัก ถืกฮอดกบครับบาดนี้ อื้อ นี่เติบ นี่เติบ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ สอนแหออกก็ถืกปลาแล้วครับ บาดนี้ ใหญ่อยู่บ่
ส่ำกัน ใหญ่ก็บ่ใหญ่กว่ากันหน่อยๆ
นี่เด้ นี่เด้
โอ้
นี่เติบอยู่
งามอยู่เนาะ จกมาพ่อ
จก จก จก
ตัวละม่วนแฮง
โอ้ ใหญ่กว่ากันอยู่
ใหญ่กว่ากันจักหน่อยอยู่ดอก
โอ้ย เสียงตบหางก็ฮู้
อู้ โอเคแล้วครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลงสระเนาะครับ ครั้งแรกก็เป็นสระไฮ่ครับ ก็ไปลุ้นรับชมนำกันครับ ว่าสิมีปลาหลายบ่เนาะครับเนาะ ครับ ก็เป็นเทื่อแรกเนาะครับ สระหม่องนี้เนาะครับเนาะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีมาจนฮอดช่วงเกี่ยวข้าวแล้วครับ ก็มาลองหว่านเบิ่งครับ ว่าสิมีปลาบ่เนาะครับ แต่ว่าปีนี้ปลาก็บ่ค่อยสิหลายปานใดเนาะครับ แต่ก็คือสิพอได้กินอยู่ครับพี่น้องเนาะ ก็ไปลุ้นรับชมนำกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาประมาณสามสี่คน แต่ว่าก็สิได้หว่านสามคนล่ะครับ ผู้หนึ่งเพิ่นลงน้ำนำบ่ได้เนาะครับ โอเคครับผม ไปลุ้นรับชมนำกันครับ เอาครับ ก่อนเฮ็ดกินเนาะครับเนาะ
เต็มคือเก่าเลย เต็มคือเก่า
ยังเต็ม
นี่แหละ
แหน่บ่
เออ สอนฝั่งเดียวนะ มันสิยับมาเองนะ เห็นบ่ มันเริ่มแตกออกเลย ยับมาพี้เรื่อยๆ สอนแต่หม่องนี้ล่ะ เอาขึ้นหม่องนี้ แจนั่นแจนี่แค่นั้น มันยับมาเองเว้ย
นั่น มาแล้ว มาแล้วตัวหนึ่ง โอ้
บ้านบ่ บ้านผู้ข่อยมีแต่สอนปอดเด้ เออ
สอนเอาซื่อๆก็ได้เนาะ
สอนเอาซื่อๆนี่
เอาอ่ะ มาแล้วครับ บาดนี้ อู้ แต้มแรก แต้มแรกครับ
หัวหน้านี่ก็ตาดีกัน
โอ้ย ปลาก็ได้นะ บ่ตาดีจังได๋
ตัวแรก ตัวแรกครับ สอนซื่อๆก็ได้แล้วนี่ครับนี่ โอ้ ผ่าน ผ่านครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ
มาแล้วล่ะเจ้าสองคน
สอนแหออกก็ถืกปลาแล้วครับ ใหญ่อยู่บ่
ส่ำกัน ใหญ่ก็บ่ใหญ่กว่ากันหน่อยๆ
นี่เด้ นี่เด้
โอ้
นี่เติบอยู่
งามอยู่เนาะ จกมาพ่อ
จก จก จก
ตัวละม่วนแฮง
โอ้ ใหญ่กว่ากันอยู่
ใหญ่กว่ากันจักหน่อยอยู่ดอก
โอ้ย เสียงตบหางก็ฮู้
อู้ ผ่าน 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 สองแล้วครับ ขนาดกำลังหว่าน โอ้ บ่ทัน กำลังเอาแหขึ้น โอ้ย บ่แม่นน้องงัว มันเพียงัว
ผ่าน ผ่าน เนี่ยเป็นตรงแนวมาหั่นละ
แต้มครับ
โอ้ย ลงมวนเนี่ย
บ่หาแต่หว่านครับพี่น้องแนวนี้ เอาอีกแล้วครับ โอ้ย ถ่ายรูปไว้ก่อนครับ ไว้ถ้าเฮ็ดปกคลิป สองเลยบ่ อุ้ย บักหอยมึงนะครับ โอ้ย บ่หาแต่หว่านก็ได้ต้มอยู่เด้อครับพี่น้อง เอาลูกพี่
สองตัว
โอ้ สองบ่
มา มันออกหมดบ่หัวหน้า
ออกอยู่บ่
จังซี่ล่ะ
บ่ออกหรอก
บ้าก็อยู่ในนี่นะ มันอยู่ลุ่มๆ
เอาเคลียร์ลง
ออกแล้ว เขาว่า
แล้วเพิ่นว่าสองเด้ เจ้าของว่าตัวเดียว สอง
สอง
สองอยู่บ่
มันแล่นลงลุ่มที่ตัวหนึ่ง
ปิ้งปิ้ง
โอ้ย มดแดง
โอ้ย ออก มดแดง ออก ออก ตัวนี้ที่แม่นปลาดุก
โอ้ย ออกแล้วครับพี่น้อง
ออก ออก ออก
เอาพลิกเลย
มันแล่นไปทางโตนะหัวหน้า
เอา รอบนี้ก็ถืกปลาตองคือเก่าครับ แต่ละปลาค่อ
ตัวบ่ใหญ่ ปกติเนาะหัวหน้า
ดึงขึ้นมาแน่บาดนี้
ตอนขึ้น
แม่นบ่ปลาค่อ
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ ไข่แน่อยู่ กดหัวลงพ่อใหญ่ อย่าไปย่าน
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
มัดเลยเด้อ มัดเลยเด้อ
พอต้มแล้วครับ พอต้มแล้ว สอนสองสามเทื่อ เอาอีกครับ ลงไปใหม่ครับ
เออ มันจังสิถืกปลา
แม่นแม่น
นี่ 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 จากนี่ นี่ เข้าแก่นั่น เข้าบ่หันไปกลับไปหาแก่หม่องเก่าบ้านทางขึ้น
แล้วครับ หม่องหันพอขึ้นบักใหญ่ ผมหว่านลงแล้วครับ หม่องหัน แต่ว่าเพิ่นสอนก็ถืกอีกแล้วครับ
เอาไป ไปจับไปให้
รอบนี้ก็ถืกคือเก่าครับ รอบนี้ บ่ใหญ่ปานใดบ่ บ่ใหญ่
ไปไง
โอ้โหครับ
ตามกัน
ถอยบ่ เกอะบ่
มัดดีเวลาบง
คือ อ่ะ พอ สิหลุดออกเลย
โอ้โห ออกนี่หัวหน้า
นั่นๆๆๆ โดดได้นั่น โอ้
เอา ให้เราจกเอาบาด เห็นแล้ว เอา มาละเต็งจกเอา หรือพ่อใหญ่บ่ เอา
ให้เราเป็นจก
นั่นละในหันน่ะ มือสมังแน่บ่
เออ เดี๋ยวก่อน เอาปลาออกก่อน เอาแหนไว้
เฮ้ย หัวหน้า
นั่นละ ในหันละ ในหันละ
โอ้ย มันสนดีขนาด
สนดีแฮง
ดีนะ ธรรมดาละ
ใช่ล่ะ
เฮ้ย หัวหน้า
มันกายละบ่
โอ้ย ออก
ไปป่า
บ่ออก
ออกไปเลยแหละ
บ่ทันออก บ่ทันออก พี้อยู่ทางหลังพี้
เฮ้ย เราออกแล้ว
สิออกไวแล้ว
ออกแล้ว ออกแล้ว
โอ้ย ออกป่องขาดเนาะ
เดี๋ยวๆๆ แม่นอยู่บ่นะ
ออกแล้ว
มา
โอ้ย ออกซ้ำครับ
เสียดายดิ
ถืกฮอดกบครับบาดนี้ อื้อ
ใหญ่เติบแล้วตัวมันโดดไป
ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ
โอ้ย ใช่สิ
ระวังได้ลูกพี่ หักขามนำเนี่ยได้ ถืกกบครับ ถืกกบครับ
โอ้ย แม่นปลาตำขาหัวหน้าเอ้ย ปลาตำต้นขา
เอาสอนแหนออกอยู่ครับ หักขาใหญ่เด้ อย่าหักขาน้อย
อันนี้ละ
หักเป็นบ่ล่ะหัวหน้ากบนั่น <laughs> โอ้ย จันหัวหน้าหัวสั่น
<laughs> ตัวใหญ่เติบเด้
โอ้ ใหม่เลย
หว่านลงห่าวขึ้นซื่อๆ ว่าแต่สิบ่ถืก
เอ้า ไม่บ่ จังเอาออก ขุดๆ มา
โอ้ ผ่าน ผ่านครับ ใหญ่เติบ ใหญ่เติบครับ
ตักให้ตีบ่
เออ ตัก
ปลาก็พอต้มแล้วล่ะครับ โอเค
โอ้ย ปลาตำขาหัวหน้า ปลาต้นขาหักมาทุกแล้วครับ
อ้าว เสร็จอีกแล้วครับ เซตสอง เซตสามล่ะ โอ้ พู้นนะ คักคักคัก เอ้า มานะ นี่เติบครับตัวนี้ มันหมักไว้โดนเติบครับ
ไป
เอาครับ บาดนี้ โอ้ กล้องสโลว์หน่อยเด้อครับ ต้มๆ ครับ บาดนี้ กบตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแฮขึ้นนะพ่อใหญ่ตัวนั้น
ปลาค่อใหญ่สามสี่ตัวครับ
แม่ญิงบ่มานำ ไก่ตัวละมันได้ต้มเนาะ ปีแม่ญิงมานำบ่ได้ต้ม
เป็นจั่งใด
เบนบ่ได้ ได้หลบเมือ พาเฮาหลบเมือ
อยู่นี่บ่
เออ
อ่ะ สองตัวครับ ต้มครับ ได้ผลงาน โอ้ ได้ฮอดกบเด้อครับนี่ 3 โลแน่นอนเนาะ หัวหน้าเนาะ
พอได้อยู่ ถ่ายออกก่อน
ถ่ายออกก็มันแหย่กันครับ
มันแหย่กันหลาย ตัวใหญ่กับตัวใหญ่ไป
นี่ครับ โอ้ 3 โลนี่แหละครับ หมอๆ ก่อน รอบเช้า
3-4 โลนี่ละ
เอาครับ ต้มครับ ต้มปลาครับ บาดนี้ ปึ๊บ น้ำกำลังพดพอดีครับ ครับ ไปลุ้นนำกันอีกครับ ครับ เครื่องปรุงครับ
แม่คันอิหยัง ปิงบ่
ชูรสครับ
เช็คเรตติ้งเด้อ ขึ้นมา
รสดีลงไปนำครับ จักหน่อยครับ เพื่อความนัวเนาะ
คือจั่งพ่อเฒ่าเด้ พ่อเฒ่า
ใส่เกลือไปนำครับ
ดำนานะ สามหำเลย บักใหญ่เลยติ มันอิ่มแฮง เฮ็ดจนโตนอยู่
ปลาลงไปนำครับ
เออ
โอเคครับผม รอมันสุกครับบาดนี้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยบาดนี้ กินข้าวกันครับบาด จั่งใดครับ พู้น หมดน้ำขนาดเลย ลงอีกแล้ว ลงอีกแล้วครับ โอ้
อีกแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
อิหยังก็เฮ็ด
โอ้ ไล่คักแท้บาดนี่ ปลาสลามบ่
จั่งใด
จั่งใด
บ่ล่ะ
โอ้
มันเหมือนของเล่นๆ ตัวนี้ ของแท้ตัวนี้
เข้าท่า เข้าท่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
ธรรมดาตัวมันเด้เพิ่น
ระวังมันหลุดเด้อล่ะๆ
ตั้งเขาดี
เกือบออกตีนแหเนาะ เรียบร้อยครับ ตัวหนึ่งครับ ผิดทางเลยเนาะ โมโหทิศเลย
โอ้ย กันหมอเจอนี่
ขาเพิ่นขึ้นโลดเด้เนาะ
ขาขึ้นโลดแล้วบ่
โอ้ สูตรใดเนาะนี่เคยเห็นอยู่ ปลาน้อยปลาใหญ่ก็ขาขึ้นนะ
แล้วสูตรของหมอเนี่ย นั่นขึ้นนั่นอยู่หัวหน้านั่นมันก็อยู่นี่นะ
บ่ บ่
น้อย
แน่
บ่ ปลาสลิดนะ
อ้าว รายได้ครับมื้อนี้ ครับ ก็ อู้ แล่นหนี แล่นหนีครับ
โอ้ย ยกอกขา
ประมาณ 3-4 โลอยู่ครับมื้อนี้ ต้มไปนำเนาะครับเนาะ ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับ นี่ครับ พอได้แบ่งกันเมือป่นอยู่ครับ ช่วงท้ายคลิปเนาะครับเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ